อุ๊ฟ ไม่เห็นทันเลยค่ะ ไงฉันอเล็กซ์ ฉันจะเล่าอะไรที่ชวนอึ้งให้พวกคุณฟัง ฉันไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าตั้งแต่ยังเด็กทำให้ฉันจำเรื่องครอบครัวไม่ได้เลยเฮ้ยใครจะรู้บางทีพ่อแม่แท้ๆของฉันอาจเป็นราชาราชินีของประเทศสักแห่งก็ได้ ลองนึกถึงชื่อเจ้าหญิงอเล็กซ์ดูสิ ฟังดูเป็นยังไงอะ <laughs> แน่นอนว่าฉันล้อเล่นนะคะ ตอนฉันอายุ6 ขวบ เธอก็มาที่บ้านเด็กกำพร้า นี่คืออลิส จากนี้เธอจะมาอยู่ที่นี่กับเราจ้ะอเล็กซ์ หนูต้องแชร์ห้องแล้วนะ ดีจ้า เธอดูเศร้าและไม่ยอมคุยกับใครเลยยกเว้นตุ๊กตาหมี เธอคือเพื่อนคนเดียวของฉันนะ คุณชับบี้ แถมเธอยังชอบใช้เวลานั่งมองสร้อยของตัวเองเป็นชั่วโมง ฉันอยากช่วยให้อลิสปรับตัวได้ หูตุ๊กตาของเธอมันขาด ฉันก็เลยตัดสินใจเย็บมันให้เธอ อย่าแตะคุณชับบี้นะ อลิสพยายามแย่งตุ๊กตาไปจากมือฉัน แล้วเราก็เริ่มยื้อแย่งมันไปมา ในที่สุดมันก็ อุ๊ย หัวหลุดออกมาเลยล่ะค่ะ พ่อแม่ฉันให้ตุ๊กตาตัวนี้มานะ เด็กในบ้านเด็กกำพร้านี่หยาบคายกันทุกคนเลย <gasps> ถอนคำพูดนะ พวกเราโตมาอายุ15แต่ก็ไม่เปลี่ยนไปนะเธอใช้ลูกบอลทำห้องฝั่งฉันเละไปหมด แล้วห้องฝั่งของฉันก็เหม็นน้ำหอมเธอไปหมดเหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ย เธอนี่มันรูมเมทยอดแย่ที่สุดในโลกเลยเฮ้อเธอต่างหากล่ะ วันหนึ่งฉันก็ได้ยินเสียงเลยไปดูที่ห้องโถงทางเดิน มีเด็กบางส่วนยืนอยู่ข้างหน้าต่าง แล้วกำลังคุยเรื่องอะไรกันอย่างตื่นเต้น เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันเลยสงสัยก็เลยเดินเข้าไปใกล้ แล้วก็เห็นพวกเขาโอ้นั่นใครกันน่ะ คุณกับคุณนายพาเดลิคิอย่าอุปการะบางคนไปโอ้พวกเขาดูเหมือนกำลังเดินบนพรมแดงเลย แถมมันเห็นกันชัดๆด้วยว่าพวกเขารวยเวอร์วัง ไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนอยากให้ตัวเองต้องตาพวกเขา เพราะยังไงเด็กทุกคนในบ้านเด็กกำพร้าก็อยากมีครอบครัวหรือบ้านกันหมดนั่นแหละ ทั้งสองคนคุยกับเด็กกำพร้าทุกคนแล้วเลือกฉันแยกมา และอีอลิสด้วย ตอนนั้นพวกเราก็เลยเริ่มแข่งกันแย่งความสนใจ อลิสอวดว่าเธอเล่นไวโอลินได้ ฉันคุยกับคุณพาเดลิคิเรื่องฟุตบอล ถูกต้องเลยอเล็กซ์ ฤดูการแข่งรอบนี้น่าประทับใจมากเลย ภรรยาของเขาก็ชอบฉันค่ะ ฉันอยากไปช้อปปิ้งกับหนูแล้วล่ะ หนูใส่เดรสแล้วต้องสวยแน่เลย สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เลือกฉันสุดยอด แน่นอนว่าอลิสกัดฟันกรอดด้วยความโกรธ มองโลกในแง่ดี ตอนนี้เธอได้ยึดห้องคนเดียวแล้ว แต่ฉันก็ดีใจได้ไม่นาน ในวันที่ต้องย้ายครูของเราก็บุกเข้ามาในห้อง ตามด้วยคุณและคุณนายพาเดลิคิ ทั้งสามคนดูโมโหมากเลย อเล็กซ์ หนูทำแบบนั้นได้ยังไงกัน คิดดูสิคะ มีคนทำไฟหน้ารถของพ่อแม่ในอนาคตฉันแตก แล้วพวกเขาก็เจอลูกบอลของฉันตรงที่เกิดเหตุ ต้องเป็นฝีมือของอลิสแน่ เธอทำแบบนั้นได้ยังไงนะและที่แย่หนักก็คือไม่มีใครฟังฉันเลย คุณคงเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป คือครอบครัวพาเดลิคิเอาอลิสไปอยู่คฤหาสน์แทนฉัน มองโลกในแง่ดี ตอนนี้เธอได้ยึดห้องคนเดียวแล้วล่ะนะ ให้ตายยังไม่ลืมที่จะแขวะฉันอีกนะ ฉันเดือดมากเลยค่ะ ในวันถัดมาฉันก็รู้เรื่องสุดแสนวิเศษเข้า พร้อมหรือยังคะ ปรากฏว่ามีคนอุปการะฉันด้วยเหมือนกัน พวกเขาไม่เคยพบหรือว่าคุยกับฉันมาก่อนเลย ฉันจะได้มีบ้านอยู่แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห แต่ว่าเมื่อพวกเขามาฉันมาถึงที่ ฉันก็ต้องงุนงง มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนค่ะนี่มันค่ายทหารนี่ ยืนตรงไม่ผิดพลาดหรอกนะพลทหาร ไม่ใช่สิอเล็กซ์ เราคือพ่อแม่ใหม่ของเธอ ฉันคาและนี่แม็กกี้ภรรยาฉัน เรียกเราด้วยชื่อก็ได้นะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ปรากฏว่าพ่อแม่ฉันเปิดค่ายฝึกทหารสำหรับเด็กผู้ชาย และอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้อ๋อก็ฉันอยากโดนอุปการะก็เลยตัดสินใจพยายามชินกับการอยู่ที่นี่ดู แต่ว่าแค่พูดมันง่ายกว่าทำจริงเยอะ ข้าวกับแม็กกี้ใช้ชีวิตตามตารางอันแน่นเอียด และคาดหวังให้ฉันทำแบบเดียวกัน เราตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ออกไปวิ่งออกกำลังกายด้วยกัน เร็วเข้าอเล็กซ์ทำไมช้าจังลูก โอ้เพราะว่าหนูอยากนอนนี่คะ กลับไปนอนได้ไหมคะ ลูกไม่อยากพลาดดูอาทิตย์ขึ้นหรอกนะ ดูสิสวยขนาดไหนอ่ะ มันสวยจริงๆแหละ ฉันคงจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้ว ถ้าหากพวกเขาไม่ได้ริบมือถือฉันไป ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ยอมให้ฉันใช้เวลาช่วงซัมเมอร์เจ้าอุปกรณ์งี่เง่าให้ตายสิ แทนที่จะได้ช้อปปิ้ง ฉันก็โดนลากไปปีนเขา บางครั้งคาก็ก่อกองไฟแล้วดีดกีตาร์ในตอนเย็น ส่วนแม็กกี้ก็ปิ้งมัชเมลโล่ มันก็คงสนุกดีนะคะถ้ายุงมันไม่ชุมขนาดนี้ และแน่นอนว่ามีแต่การฝึก การฝึก แล้วก็การฝึกเต็มไปหมด เร็วเข้าอเล็กซ์ หนูยังวิดพื้นได้อีกครั้งเนาะ เหมือนฉันติดอยู่ในค่ายดัดสันดานเลย ตอนนี้ยายอลิสก็คงจะกำลังนอนชิลในสระน้ำอยู่ละมั้งเนี่ย เช้าวันหนึ่งฉันก็รู้ว่ากำลังจะมีเด็กใหม่เข้ามาที่แคมป์ของเรา ฉันเริ่มช่วยพ่อแม่เตรียมตัวต้อนรับเหล่าทหารหน้าใหม่ ข้าขอให้ฉันเอาอุปกรณ์มาจากห้องทำงานของเขา โห ไม่เคยมาส่วนนี้ของบ้านเลยแฮะ มันมีรูปตลกๆติดกำแพงเต็มไปหมด แต่ที่เตะตาฉันก็คือรูปในกรอบแสนสวยอยู่บนโต๊ะ มีคู่แต่งงานยืนอยู่ข้างๆคาและมีแม็กกี้ตอนยังหนุ่มสาว ทุกคนยิ้มกันอย่างมีความสุข อยากรู้จังว่าพวกนี้เป็นใคร ฉันหยิบรูปขึ้นมาดูดีๆ ในตอนนั้นเองจู่ๆเขาก็เดินมาที่ออฟฟิศ ทำไมมันนานจังลูก ฉันสะดุ้งเพราะว่าตกใจแล้วก็ทำรูปหล่น กระจกแตกเลย ไม่นะข้าวโกรธสุดๆเลย ฉันพยายามขอโทษเลยว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่เขาก็ไม่ฟัง แล้วสั่งไม่ให้ฉันเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่นานรถบัสพร้อมพลทหารใหม่ก็มาถึง โห งั้นฉันจะเป็นสาวคนเดียวในค่ายทหารเหรอเนี่ย แอบตลกดีนะ แล้วก็มีรถคันหรูขับเข้ามาที่ประตู คนขับลงมาจากรถและเปิดประตูตรงหน้า หนุ่มร่างอวบที่กำลังกินไอศกรีมอยู่ พร้อมกับมองไปรอบๆอย่างรังเกียจ คนขับช่วยพาชายในชุดสูทราคาแพงลงมาจากรถ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นนายกของเมืองนี่คุณเดฟ เขาจับมือกับคาแล้วก็เริ่มคุยเรื่องบางอย่าง ฉันรู้สึกสงสัยก็เลยลองยืนแอบฟังดู ผมได้ยินว่าค่ายของคุณดีที่สุดในรัฐนี้ ใช่เลยครับ คุณเดฟ งั้นผมก็หวังว่าคุณจะช่วยให้ลูกชายผมหุ่นดี แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคริส ผมจะสั่งปิดค่ายของคุณทันทีเลย นายกบอกว่าเขาจะโทรมาหาคาวทุกเย็นเพื่อถามเรื่องความเป็นไปของลูกชายแล้วเขาก็กลับไป ระหว่างนั้นฉันก็ต้องเจอกับข่าวร้าย แม็กกี้ให้เครื่องแบบกับฉันและบอกว่าฉันจะไปฝึกรวมกับเด็กคนอื่นๆด้วยฉันจะได้ไม่เบื่อ ไม่ลูกฟิชจะตายไปแม้ว่าลูกต้องชนะพวกเขาได้สบายๆแน่ปกติฉันไม่อวดหรอกนะแต่เธอพูดถูกฉันเล่นฟุตบอลดีกว่าพวกผู้ชายคนอื่นในบ้านเด็กกำพร้าอีกแต่ว่าฉันก็ไม่อยากอยู่ในโรงนอนเลยค่ะตอนที่เรายืนรวมพลกันอยู่พ่อแม่ฉันก็บอกกฎของค่ายนี้ให้ฟัง แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบใจนะห้ามมือถือเหรอแล้วฉันจะสั่งพิซซ่ายังไงเนี่ย ไม่ได้นะสิเธอต้องกินอาหารเหมือนกับพลทหารคนอื่นๆเขาคริสดูเคยชินกับการได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษมันน่าหงุดหงิดมากเลยค่ะบางครั้งเขาก็หมกตัวเองอยู่ในห้องอาบน้ำรวมเป็นชั่วโมงเลย เร็วๆสิเราต้องใช้ห้องน้ำเหมือนกันนะ อ๋อคริสคิดด้วยว่าพอเขาเป็นลูกชายนายกและฉันก็เป็นสาวคนเดียวในค่ายเราก็ควรเป็นคู่กัน นี่คนสวยเธอโชคดีนะที่คนเท่อย่างฉันอยู่ที่นี่เป็นแฟนกันเถอะนะอีถอยไปให้พ้นๆเลยนะไอ้บ้าคริสกินแล้วไม่เคยเก็บกวาดอะไรเลยเพราะเขาชินกับการมีสาวใช้ทำทุกอย่างให้หมดเขาขี้เกียจมากและหาทางโกงทุกอย่างที่ทำได้ระหว่างการฝึกวันหนึ่งเราก็ไปจ็อกกิ้งกันแล้วเขาก็แสร้งทำเป็นข้อเท้าแพลงแล้ววิ่งต่อไม่ไหวโอ้ยเจ็บจังเลยแค่นี้ทุกคนก็เหนื่อยกันจะตายแล้วและตอนนี้เราก็ต้องหามเขาไปด้วยเร็วๆหนุ่มๆทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังไม่ได้นะ เราใกล้ถึงแล้วเจ้าหญิง โอ้ยเงียบไปแล้วพยายามเลิกทำตัวเป็นภาระสักทีเนี่ย พอเรากลับไปถึงฉันก็พยายามสั่งสอนคริสให้สำนึกนายมันเห็นแก่ตัวอยู่ทำตัวงี่เง่าแบบนี้ได้ไหมข้าเดินผ่านมาได้ยินข้าวแล้วก็ดุฉัน คอร์สนี้จะช่วยเสริมสร้างนิสัยคริสแค่ต้องการเวลาเพื่อปรับตัวให้ชินกับการอยู่ที่นี่สักหน่อยเขาไม่เคยโดนขัดใจมาก่อนลูกไม่ควรตวาดเขานะมันไม่แฟร์เลยที่พ่อแม่ฉันอ่อนข้อให้ลูกชายจอมยโสของนายกมากกว่าฉัน คืนต่อมาคริสก็ทำเกินไปแล้ว ข้าก่อกองไฟกองใหญ่เลยพลทหารทุกคนนั่งล้อมรอบแล้วแม็กกี้ก็เอามัชเมลโล่ถุงใหญ่มาแล้ววางทิ้งไว้บนโต๊ะโดยไม่มีคนเฝ้าแค่ไม่กี่นาทีแต่นั่นก็มาพอให้คริสเดินเข้าไปหาของหวานแล้วกินหมดคนเดียวเลยจากนั้นเขาก็เอาซองที่กินหมดแล้ววางไว้ตรงหน้าฉันให้ฉันดูเหมือนเป็นคนกินทั้งหมดนิสัยเลวจริงๆทุกคนจ้องมองฉันด้วยความผิดหวังคิดว่าฉันเป็นคนทำจริงๆเหรอดูคริสสิน้ำตาลผงยังติดหน้าเขาอยู่เลยอะแต่ทุกคนไม่เชื่อฉันฉันอยากเข้าเมืองไปแล้วรู้สึกเหมือนเป็นวัยรุ่นปกติดูสัก 2-3 ชั่วโมง ฉันบอกว่าจะไปนอนย่องไปที่รั้วแล้วรีบปีนข้ามไปเลยค่ะ ฉันมีเงินติดตัวไม่มากนะก็เลยซื้อมิลเชคแล้วก็เดินเตร่ไปรอบๆเมืองอร่อยจังเลย ตอนนั้นเองฉันถึงเห็นอลิสจากหน้าต่างของร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งเธอสวมเสื้อผ้าตามแฟชั่นพร้อมกับมือถือเครื่องใหม่เอี่ยมฉันต้องแปลกใจอลิสดูเศร้ามากและกำลังร้องไห้แปลกจังแฮะต่อให้เราจะไม่สนิทกันก็เถอะและเธอก็ทำฉันต้องมาซวยแต่ฉันก็เดินเข้าไปทักว่าไงอลิสร้องไห้ทำไมเนี่ยเธอโอเคไหม เมื่อเธอเห็นฉันเธอก็รีบปัดน้ำตาแล้วก็ยิ้มร้ายให้ ฉันโอเคไหมนั่นเหรอ <laughs> มันน้ำตาแห่งความยินดีต่างหากฉันใช้ชีวิตเหมือนฝันถ้าแต่งตัวแบบนี้เข้าร้านมาได้ยังไงก่อนเหม็นกลิ่นคนจน โอ้โหเธอนี่ยโสกว่าแต่ก่อนอีกฉันกำลังจะวีนใส่เธอคืนแล้วแต่ก็ต้องกลับบ้านก่อนใครจะรู้ว่าฉันหายตัวไปฉันแอบเข้าไปในค่ายด้วยวิธีเดิมกับขาออกและย่องเข้าห้องตัวเองโอ้โหทำได้แล้วแต่แล้วจู่ๆไฟในห้องก็สว่างขึ้นมาและฉันก็เห็นคาวกับแม็กกี้ดูโกรธมากทริปเล็กๆของฉันไม่ได้เนียนอย่างที่คิดฉันงานเข้าของแท้เลย ทำแบบนี้ขาดความรับผิดชอบมากเลยนะสาวน้อยไม่มีระเบียบบ้างหรือไงอะฮะ ถ้าเกิดว่าลูกเป็นอะไรขึ้นมาล่ะพวกเขาโวยวายใส่ฉันไม่หยุดเลยวันถัดมาฉันก็รู้ว่าตัวเองต้องซักถุงเท้าของพลทหารทุกคนในค่ายตลอดอาทิตย์เพื่อเป็นการลงโทษที่ตัวเองแอบหนีออกไปจากค่ายตอนกลางดึกค่ะคิดดูสิฉันโกรธขนาดไหนอลิสคงกำลังเอาเงินซับน้ำตาแห่งความดีใจส่วนฉันต้องมาซักถุงเท้าเน่าๆอยู่ตรงเนี้ยฉันทนพอแล้วฉันอยากกลับบ้านเด็กกำพร้าแต่ว่าจะทำยังไงจู่ๆคริสก็เดินมาหา เขาบอกว่าเห็นฉันหนีออกไปได้และสั่งให้ฉันพาเขาหนีเข้าไปในเมืองให้ที ฉันทนกินอาหารสุขภาพไม่ไหวแล้วนะฉันอยากได้เบอร์เกอร์กับไอศกรีมถ้าเธอไม่ช่วยฉันจะบอกว่าคนที่นี่ทำตัวแย่กับฉันมากๆฮะกล้ามากเลยนะยะฉันคว้าคอเสื้อเขาแล้วกำลังจะบอกว่าที่นี่ใครใหญ่กว่าแต่ฉันก็คิดอะไรดีกว่านั้นได้ ถ้าคริสหายตัวไปนายกก็คงจะโกรธและสั่งปิดค่ายแห่งนี้อย่างแน่นอน พ่อแม่ฉันก็คงจะโดนกล่าวโทษทุกอย่างและฉันก็จะกลับบ้านเด็กกำพร้าได้ยอดเยี่ยม ฉันเล่าแผนของตัวเองให้คริสฟังและเขาก็ชอบมากเลยเพราะว่าเขาเองก็ไม่อยากอยู่ในค่ายเหมือนกันเราแอบออกมาแล้วไม่นานก็เจอร้านจานด่วนในที่สุดก็จะได้กินอาหารปกติสักทีเราต้องหาที่สำหรับซ่อนตัวนายคืนนี้ ฉันรู้จักอยู่ที่หนึ่งนะมันมีห้องใต้ดินลับอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าของฉันซึ่งมีคนรู้ไม่มากนักบางครั้งฉันก็ไปซ่อนตัวจากพวกครูอยู่ฉันก็เลยพาคริสไปด้วยเอาจริงๆนะรับมือกับเขาเนี่ยมันฝันร้ายชัดๆเลยเขาร่างกายปวกเปียกและต้องหยุดพักทุกๆ5 นาทีเลยค่ะเขาเกือบติดรั้วระหว่างทางด้วยนะคะ ในนี้มันมืดอะน่ากลัวจังเลยเลิกงอแงนะนายทนอยู่ในนี้แค่คืนเดียวเองถ้าแผนได้ผลพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว อย่าส่งเสียงล่ะถ้าไม่อยากโดนจับได้ฉันทิ้งเขาไว้ในห้องใต้ดินแล้วก็กลับไปที่ค่ายคุณไม่เชื่อแน่ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ทุกคนวิ่งวุ่นไปรอบๆแล้วก็ตามหาคริสจนแทบบ้าพ่อแม่ฉันกังวลจนสติแตกเลยค่ะปรากฏว่านายกโทรมาหาเขาอยากคุยกับคริสพอรู้เรื่องว่าพวกเขาหาลูกชายตัวเองไม่เจอ เขาก็ตะโกนแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาพร้อมตำรวจตายแล้วตายแล้วฝันร้ายชัดๆเลยอะ เราทำเด็กหายทั้งคนได้ยังไง พวกเขาต้องสั่งปิดค่ายเราแน่นอนฉันไม่ชอบเห็นพวกเขาเสียใจแต่ผิดที่ตั้งกฎเข้มเองนะถ้าพวกพลทหารใช้มือถือได้พวกเขาก็คงโทรหาคริสและตามตัวเจอไปนานแล้ว ฉันรู้สึกหิวมากแต่ห้องอาหารปิดไปแล้ว แต่ฉันรู้ว่าคาวเก็บกุญแจไว้ในห้องทำงานฉันก็เลยแอบย่องเข้าไปและจะยืมมาใช้สักแป๊บหนึ่ง ฉันเจอเขาอยู่ในนั้นคิดว่าเขาจะเริ่มตวาดฉันที่เข้ามาในออฟฟิศแล้วแต่เขากลับนั่งมองรูปภาพในกรอบที่แตกพังเขาดูเศร้ามากตอนเขาเห็นฉันก็ถอนหายใจเศร้าๆรู้ไหมอเล็กซ์พี่ชายกับพ่อฝันว่าอยากเปิดค่ายแบบนี้มาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กแล้ว หลังเขากับภรรยาตายในอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อหลายปีก่อนฉันก็สาบานว่าจะทำให้ความฝันของเราเป็นจริงขึ้นมาได้แล้วแม็กกี้กับฉันก็เปิดค่ายนี้ขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้มันจบลงแล้ว โอ้เสียใจด้วยนะคะงั้นข้างๆคุณก็คือพี่ชายกับภรรยาเขาเหรอคะใช่บ๊อบบี้กับนาตาลีพวกเขามีลูกสาวด้วยนะ ตอนนั้นแม็กกี้กับฉันยังหาเงินไม่พอจะอุปการะเธอเด็กคนนั้นก็เลยต้องอยู่บ้านเด็กกำพร้าแต่จากนั้นเราก็หาหลานเราไม่เจอ เมื่อพวกเราหาเงินได้แล้วเราก็รับเด็กแสนวิเศษอีกคนมาแทนเธอไงอเล็กซ์ ฉันรู้สึกได้ว่าน้ำตาคลอเบ้าตัวเองเป็นเรื่องที่ซึ้งมากเลย นั้นทำให้ฉันคิด แม็กกี้กับคาเป็นคนดีจริงๆพวกเขาแปลกไปหน่อยนะแต่ฉันก็เรียนรู้จากพวกเขาเยอะเลยยกตัวอย่างก็เรื่องชมพระอาทิตย์ขึ้นฉันทำพวกเขาซวยแบบนั้นไม่ได้ฉันต้องพาคริสกลับมาให้ถึงก่อนที่นายกจะมาฉันวิ่งออกจากออฟฟิศโดยไม่อธิบายอะไรเลยแล้วรีบไปที่บ้านเด็กกำพร้า แต่ว่าคริสกลับมาอยู่แล้วเจออลิสแทนเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเธออีกแล้วเหรอบางทีฉันก็ไม่อยู่ที่นี่คนเดียวน่ะจู่ๆเธอก็ร้องไห้โฮออกมาปรากฏว่าชีวิตใหม่ของเธอแย่มาก คุณและคุณนายพาเดลิคิทำเหมือนเธอเป็นเครื่องประดับจับเธอแต่งตัวแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนฝูง ฉันก็แค่อยากมีพ่อแม่อีกครั้งอลิสถอนหายใจและเปิดล็อกเก็ตออกมาปรากฏว่าในนั้นมีรูปของพ่อแม่เธอมาโดยตลอดแต่พอฉันเห็นก็ต้องช็อก พ่อของอลิสก็คือบ๊อบบี้พี่ชายของเขา ฉันขอให้อลิสเล่าเรื่องเขาให้ฟังหน่อยแล้วก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันโดนคุณอาคุณน้าเธออุปการะไปเหลือเชื่อเลย เราดีใจมากจนลืมความบาดหมางกันแล้วก็กอดกันแต่ฉันก็ต้องรีบพาคริสกลับไปที่ค่ายด่วนอยู่ดี ตอนฉันเข้ามาฉันเจอหนุ่มคนนึงแต่เขาไปหาของกินน่ะโอ้ยเวรกรรมแล้วฉันจะไปตามหาเขาที่ไหนล่ะเนี่ยตอนนี้ข้างนอกมืดด้วยอลิสกับฉันก็เลยรีบออกไปข้างนอกแล้วเกือบจะขำจนทรุดเลยละค่ะตอนเห็นว่าคริสกำลังติดแหง็กอยู่ที่รั้วบ้านเด็กกำพร้าค่ะช่วยด้วยหัวเราะอะไรกันอ่ะแต่ยังไงเขาก็พาคริสออกมาแล้วพวกเราสามคนก็ไปที่ค่ายกันคุณเดฟถึงที่นี่แล้วผมจะฟ้องคุณแน่ลูกชายผมอยู่ไหนพ่อครับผมอยู่นี่ฉันกลัวว่าคริสจะเริ่มร้องเรียนแล้วค่ายก็จะโดนสั่งปิดแต่เขาทำเราแปลกใจกันหมดค่ะ คือว่าผมอยากหนีจากที่นี่นะแต่ว่าตอนที่ผมติดรั้วผมก็รู้แล้วว่าผมต้องฟิตหุ่นให้ได้อะผมอยากอยู่ต่อให้ผมอยู่ต่อนะครับพ่อขอโทษที่ทำตัวนิสัยแย่ด้วยนะ นายกแปลกใจอย่างยินดีมากสุดท้ายค่ายนี้กับพ่อแม่ของฉันก็เลยไม่เป็นอะไรค่ะ ฉันไปขอโทษด้วยและเรียกคากับแม็กกี้ว่าพ่อกับแม่เป็นครั้งแรกมันยอดมากเลยอลิสบอกหน่วยคุ้มครองเยาวชนว่าพ่อแม่อุปถัมภ์ทำอะไรไว้แล้วบ้านพาเดริคิก็เสียสิทธิ์การเลี้ยงดูเธอไปแต่ว่าอลิสก็ไม่ต้องกลับไปที่บ้านเด็กกำพร้าเพราะคากับแม็กกี้อุปการะหลานของตัวเองมาตอนนี้ฉันมีครอบครัวประหลาดแต่สุดยอดแล้ว ซัมเมอร์ต่อมาคริสก็กลับมาที่ค่ายเห็นหนุ่มหล่อคนนั้นไหมนั่นเขาเองคริสเปลี่ยนไปเยอะมากเลยและฉันบอกอะไรให้ฟังนะเราจะไปเดทกันแล้วล่ะค่ะอลิสกับฉันกลายเป็นพี่น้องกันแล้วแล้วเราก็ไม่ทะเลาะกันแล้วด้วย คุณเคยได้ศัตรูมาเป็นเพื่อนสนิทกันหรือเปล่าคะ?